สวัสดีครับ ผมบูมครับผม วันนี้ผมจะมาจัดสวนภายในอาคารนะฮะ ด้วยงบประมาณ หนึ่งหมื่น บาท จะมีวิธีการขั้นตอนหรือวัสดุอะไรที่ผมเอามาใช้ ติดตามดูได้ครับ สำหรับพื้นที่นี้นะครับ เป็นพื้นที่ส่วนต่อเติมด้านหลังของสตูดิโอผม โดยเป็นห้องขนาด สี่คูณสาม เมตร เว้นช่องตรงกลางสำหรับชักลอกส่งของ เดิมทีไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลยครับในห้องนี้ ผมจึงเกิดไอเดียว่าจัดพื้นที่นี้เป็นสวนขนาดย่อมสำหรับพักผ่อนผ่อนคลาย และเพิ่มออกซิเจนภายในบริเวณนี้ด้วย ด้วยงบประมาณทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเริ่มด้วยการเจาะผนังด้านข้างนะครับ สำหรับติดชั้นวางของเล็กๆ ต่อมาก็ทาสีให้ดูสะอาดตา งานนี้คุณพ่อผมก็เป็นช่างสีลงมือทาเองเลยครับผม เมื่อทาสีเสร็จก็ยึดชั้นวางของเข้ากับผนัง สำหรับชั้นวางของนี้ผมซื้อมาจากร้านขายของเก่านะครับ ด้วยราคา หกร้อย และ เจ็ดร้อย บาทครับ งานไม้เนื้อแข็งดูคลาสสิกดีครับ โต๊ะวางของเล็กๆอันนี้ก็มาจากร้านขายของเก่าเหมือนกันครับ โต๊ะกับเก้าอี้ราคารวม หนึ่งพัน บาท ถูกกว่าชั้นไม้อีกนะฮะ ส่วนชั้นไม้วางหนังสือสีอ่อนนี้ก็เช่นกันครับ จากร้านขายของเก่าราคา หนึ่งพัน บาท ต่อมาหลังจากทำในส่วนเจาะๆทาสีเสร็จแล้ว ผมก็ลงมือปูหญ้าเทียมครับผม หญ้าเทียมตกผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท ใช้ประมาณ สอง ผืนครับ แพงตรงนี้นี่แหละ หลังจากปูหญ้าเสร็จก็เก็บรายละเอียดตามขอบด้วยหินไข่เต่า ถุงละ สี่สิบห้า บาท ใช้ทั้งหมด สี่ถุงครับทั้งห้อง หลังจากนั้นก็ลงต้นไม้ที่ผมไปเลือกซื้อมาเลย ค่าต้นไม้รวมทั้งหมดทั้งกระถางและดินอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับ ต้นไม้ที่ผมเอามาปลูกไว้จะเน้นพวกที่ถึกๆหน่อยนะครับ ตายได้ยากๆหน่อย ผมแบ่งห้องออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายจะเป็นธีมความแห้งแล้งบนความเขียวสด ก็จะเป็นพวกกระบองเพชร หรือพืชที่รดน้ำอาทิตย์ละครั้งนะฮะ ฝั่งขวาจะเป็นพืชที่ชุ่มน้ำบนหินที่แห้งแล้ง ตลกดีฮะ ก็จะเป็นพืชที่ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังตายยากอยู่ สามารถนั่งพักผ่อนบนหญ้านุ่มๆ พร้อมจิบชาอ่านหนังสือได้อย่างเพลิดเพลิน เรียกได้ว่าสนุกไปกับการนั่งชมธรรมชาติภายในอาคารนี้เลยทีเดียวครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ การเปลี่ยนแปลงของห้องนี้ เรียกได้ว่าน่าอยู่ขึ้นมาโดยถนัดตานะฮะ ยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ แต่งสวนภายในอาคาร เพิ่มออกซิเจนภายในห้อง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับ ที่ผมลองทำดู จากห้องที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร ตอนนี้ก็เป็นห้องที่เป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะ ภายในอาคาร เพลิดเพลินไปกับต้นไม้นานาพันธุ์นะฮะ มีความสุขเลยทีเดียวครับ
เทปนี้ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับ งบประมาณ หนึ่งหมื่น บาททำอะไรได้บ้าง เทปหน้าจะเป็นยังไงติดตามชมกันได้นะครับที่ Channel แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ